One News ตรงไปตรงมา
เห็นใจกันหน่อย ฉันคอยเธออยู่ คิดดูยิ่งเศร้า ก็ใจยังรับรู้ ฉันยอมรับผิด ขอเพียงเธออยู่ ดูแลหัวใจ ไม่ขอมากเกินไป
เห็นใจกันหน่อย ฉันคอยเธอกลับ นับวันยิ่งเศร้า ก็ใจยังคิดถึง
ครับชาวบ้านอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเห็นใจชาวบ้านบ้างถนนสายภูเวียงกุดฉิมหมายเลขสองศูนย์สามแปดตอนนี้พังเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อบางช่วงแตกทรุดตัวจนน่าหวาดเสียวว่าจะเกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนน ถนนสายนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากนั้นไม่ถึงปีก็เริ่มพังเสียหายชาวบ้านเคยร้องเรียนไปยังหมวดการทางอำเภอหนองนาคำแขวงการทางจังหวัดหนองบัวลำพูก็แล้วร้องเรียนไปยังกรมทางหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ก็แล้วท่านท่านตอบกลับมาว่าไม่มีงบประมาณซ่อมแซมชาวบ้านก็จนใจไม่รู้จะทำอย่างไรได้
ครับถนนสายนี้สร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองนะครับทีนี้สร้างเสร็จแล้วหลังจากนั้น สามสี่ ปีถนนก็ทรุดโทรมลงมาตลอดแล้วก็มีหลุมมีบ่อ ลำบากเหลือเกินนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับทำให้คนของเรานี้ นะครับเสียชีวิตไปก็หลายนะครับมากมายแล้วนะครับ
ชาวบ้านยังเคยส่งเรื่องไปถึงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินลงพื้นที่มาตรวจสอบและให้ความเห็นว่าถนนสายนี้ไม่น่าซ่อมแซมแต่ควรสร้างใหม่แต่จนแล้วจนรอดชาวบ้านก็ยังต้องบริหารจัดการความเสี่ยงในการใช้ถนนสายนรกสายนี้ต่อไป โปรดตอบไมตรีเพียงเห็นใจกันบ้าง ยอมเธอทุกทางยังร้างลานี้ไป สุดแต่ใจเธอจะเห็นดีเพียงใด คิดแล้วน้อยใจ ทุกที
ใจกันหน่อย ฉันคอยเธออยู่ คิดดูยิ่งเศร้า ก็ใจยังรับรู้ ฉันยอมรับ
ปิดท้ายข่าวรอบวันวันนี้นะครับด้วยความน่ารักของเจ้านาล่าครับเป็นเจ้าแมวเหมียวขนฟูในกรุงออสโลที่นอร์เวย์นะครับซึ่งเจ้าแมวตัวนี้มันพยายามที่จะเรียกร้องความสนใจ จากเจ้านายของมัน เพราะว่าเจ้านายของมันเนี่ยติดเกม
เออ
แล้วก็ไม่สนใจมันเลย
ค่ะ ก็ยังไง ก็มาสนใจหนูสนใจหนูหน่อยเออค่ะ
เดี๋ยวมาทำยังไงต้องลองดูครับ
ก็ปิดท้ายข่าวด้วยภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ หมดเวลาสำหรับข่าวรอบวันแล้ว ดิฉันนารากรติยายนค่ะ
ผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
ผมอติรุธกิติพัฒนาครับ
เราทั้งสามและทีมข่าว One News ทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
One News ตรงไปตรงมา One News ตรงไปตรงมา